เบื้องหน้าเป็นอย่างไร เบื้องหลังอาจไม่เป็นอย่างที่เห็น ทุกสถานการณ์ที่เป็นไป เราเจาะลึกตามติดในสิ่งที่ไม่ได้นึก และลึกในสิ่งที่ไม่ได้คิด ทุกวันกับบุญระดมจิตดอน และทีมเจาะข่าวร้อน ในรายการเจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึกรายวัน ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เวลา 19 นาฬิกาที่นี่ทีนิวส์ทีวีสถานีข่าวสารของประเทศ
ถ้าเราฉุกคิดว่าเกิดอะไรขึ้นกับโลก สังคมไทยคงต้องอยู่กันอย่างพอเพียง
และนำเหตุผลมาใช้กับสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิต
เราต้องแยกความต้องการออกจากความจำเป็น
วัฒนธรรมของเราที่แบ่งปันมีความรักเป็นพื้นฐานใช้สติและเหตุผล
มีคุณธรรมอยู่อย่างถ่อมตัวไม่ฟุ้งเฟ้อ
คือสังคมพอประมาณ เราเรียกกันว่าโมโซ
คิดอย่างพอเพียง คิดอย่างยั่งยืน โดยกอรมน
ลืมข่าว SMS สั้นๆแบบเดิมไปได้เลย ไม่ต้องยุ่งยากกับตัวย่ออ่านไม่เข้าใจ ปฏิวัติใหม่ T-News Special ข่าวสารที่มากกว่า ครอบคลุมได้ใจความ ครบทุกประเด็น มีภาพเหตุการณ์จริงประกอบในอัตราที่ไม่แตกต่างจากเดิม ติดต่อ call center 02 525 4226
หากคุณยังประทับใจกับเรื่องราวของในหลวงและพระบรมวงศานุวงศ์ในหนังสือใกล้เบื้องพระยุคลบาทกับลัดดาซุบซิบในวันวาน มาวันนี้ลัดดาซุบซิบกลับมาอีกครั้งกับเย็นจิระเพราะพระบริบาล หนังสือที่จะชวนคุณอมยิ้มหรือน้ำตาซึมโดยไม่รู้ตัว อย่าปล่อยให้โอกาสของการครอบครองบันทึกแห่งความปิติผ่านเลยไป อีกหนึ่งคุณภาพจากสำนักพิมพ์กรีนปัญญายาณ
ข่าว SMS T-News เกาะติดทุกสถานการณ์ข่าวสาร ทันทุกประเด็นร้อน การเมือง เศรษฐกิจ อาชญากรรม บันเทิง กีฬา ไม่พลาดทุกเหตุการณ์ข่าวสารบ้านเมือง รับข่าวด่วน T-News ผ่าน SMS กดดอกจัน 4678 11 111 แล้วกดโทรออก หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Call Center 02 525 4226 เท่านี้ข่าวร้อนข่าวด่วนจะส่งตรงถึงมือคุณ สมัครวันนี้ใช้บริการฟรี 14 วัน
สนับสนุนโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่น บริษัทปตท.จำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย ซื้อขายรถบ้านรวดเร็วปลอดภัย ต้อง Taladrod .com โทร 022510602
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์วิพลค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องหมอครับ
Auto Today by Ravipol กลับมาแล้วค่ะ31
อืม
สิงหาคมวันสุดท้ายสำหรับสิงหาคมแล้วนะคะ
อืม
4:30 ถึง 6:30 2 ชั่วโมงเต็มๆนับจากนี้ไปค่ะกับเรื่องราวที่เกี่ยวกับแวดวงยานยนต์ทั่วโลกเลยที่เราจะนำมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะ
ครับ
วันนี้เราเริ่มต้นกับกิจกรรมเรียกเป็นกิจกรรมจากครอบครัวโตโยต้านะคะแล้วก็เราไปทำกิจกรรมกันเพื่อสุขภาพด้วยกับ
อืม
2011 Toyota Family Running Day ค่ะหรือว่ากับกิจกรรมที่เรียกว่าเป็นกิจกรรมเอคิเดน นะตามภาษาญี่ปุ่นผมออกเสียงถูกไหม
อืม ครับ
พอไหวไหม
<laughs> ครับก็เป็นการวิ่งเพื่อสุขภาพนั่นเอง
ค่ะ นะถูกต้อง
นะฮะจะได้
เดี๋ยวมาติดตามรายละเอียดกันว่าเขาไปวิ่งกันอะไรยังไงนะคะนี่ภาพชมหน้านักวิ่งใช่ไหมนี่นะคะ
ครับ อืม
อ่ะ
ครับ
ความเคลื่อนไหวจาก Mercedes-Benz ประเทศไทยค่ะกับการประกาศนโยบายเข้มเลยนะคะงดรับประกันคุณภาพรถยนต์จากผู้นำเข้าอิสระค่ะ
<laughs> ในที่สุดก็
นะ ขำเลย
กลับทนไม่ไหวนะครับ เพราะว่าปรากฏว่าบรรดา grey market หรือผู้นำเข้ารถยนต์อิสระนั้น
ค่ะ
ก็นำรถเข้ามารุ่นใหม่ๆเรียกว่าพอมันทาง Mercedes-Benz Thailand นี่ยังไม่ได้มีการเปิดตัวเลย พวก grey market ก็เอาเข้ามาแล้วนะฮะก็เลยไม่ไหวแล้วครับ
มาแล้ว
เพราะว่าปรากฏว่าคนนี้ก็แห่ไปซื้อรถจากบรรดาผู้นำเข้าอิสระกันเสร็จแล้วก็เอามาเข้ารับบริการ
ค่ะ ค่ะ
ปัญหามันก็เกิด
เดี๋ยวมาดูนะคะว่าเขาจะแก้ปัญหากันยังไงนะคะ
ครับ
Ford ค่ะ Ford Evo Concept ค่ะตัวนี้เนี่ยเส้นสายเขาแบบเซ็กซี่เลยทีเดียวนะคะนี่เป็นอีกหนึ่งค่ะในงาน Frankfurt Auto Show นี้ค่ะ
ครับแหมมันทั้งที่เป็นรถอเมริกันนะครับ แต่ตาเป็นญี่ปุ่น <laughs> ตาเป็น Korea บ้างนะก็ต้องดูนะครับว่าเพราะว่าตัวนี้นี่เขาทำออกมานี่เป็นรถในสไตล์ที่เรียกว่ามัน
ค่ะ
จะเรียกว่าเซ็กซี่กับเซ็กซี่นะ
อย่างที่เขาบอกแหละคุณผู้ชมค่ะและกับทางด้านของ
ครับ
กระทรวงอุตสาหกรรมนะคะเดินหน้าค่ะปรับโครงสร้างภาษีเน้นย้ำนะคะเรื่องของพลังงานทางเลือกนี่เล็งจะปั้น E100 นะคะ
โอ้ย
โอ้ยเลย
ไม่ก็ มันจะ ผมว่ามันชักไม่รู้เหมือนกันว่าทิศทางมันจะไปยังไงกันแล้วฮะเนี่ย
ค่ะ
คือ จริงๆแล้วถามว่าทำได้ไหมหรือว่าเพียงแค่
ทำไง
จะทำเพื่อที่จะให้เป็นข่าวและกลบเกลื่อน
แก๊สโซฮอล์ล่าสุด
ก็ไอ้กลบเกลื่อนไอ้เรื่องของเบนซินออกเทน 91นี่แหละครับ
อ่า ค่ะ
ที่ลดเป็น7 บาท เอาเถอะเอาแค่ลดให้ไอ้ E10 E20 E85 นี้ให้มันรอดเถอะครับก่อนนะครับแม่
<laughs> เดี๋ยวมาติดตามรายละเอียดกันดีกว่านะคะคุณผู้ชมคะว่ารายละเอียดเขาจะเป็นอะไรอย่างไรตรงไหนหรือทิศทางไหนนะคะสกู๊ปวันนี้ค่ะใครที่ชื่นชอบ
ครับ
MPV สำหรับรถอเนกประสงค์ดีๆที่คนไทยมองข้ามหรอกเหรอคะ
คือจริงๆมันไม่ได้มองข้ามเพราะว่ามันเป็นรถใหญ่ไงแล้วส่วนใหญ่ก็คนก็จะ
ค่ะ
เวลานั้นก็จะมองแต่รถพวกขนาด compact subcompact ไง
อ่าคล่องตัว
แต่จริงๆแล้วถ้าพูดถึงรถ MPV เนี่ยคือรถ Multi Purpose Vehicle นั่นหมายถึงรถที่เป็นอเนกประสงค์จริงๆเพราะว่ามันเป็นรถสำหรับครอบครัวไว้ใช้งาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ